สวัสดีครับผมอยู่กับสองบ่าวหิงคนมักเลาะพี่น้อง มื้อนี้ออกมาให้มาหน้าครับผมแต่เช้าเลยครับผม มาเบิ่งเขาครับ หลังจากฝนตก พายุเข้าพี่น้อง โอ้ มีน้ำมีในบ่แล้วครับผมบัดนี้ ว่าแต่เพิ่นสิเลี้ยงหลาย บ่ได้ตกมาคือคักแต่พี่น้อง สองมื้อสองคืนหรอ พายุเขา กล่องจากดินนี่ครับผม งามเติบอยู่ครับผมเขาปีนี้ บ่ทันได้ใส่ปุ๋ยครับ มีหญ้าแหน่อยู่จักหน่อยครับบ่ทันได้มาตัดครับผม นี่ครับเขาวานพี่น้องเขาวาน เขียวดีครับผมทางนี้ พยายามลีก่อนพี่น้อง มาใส่เงียงไว้หลายมือแล้วบ่ทันได้มายามจักเทื่อ มันถือปลามันเน่าบ่แล้วบ่ครับผม มือสั่นพี่น้องเอ้ยถือกล้องบ่เที่ยง ดินนักดอกอย่าว่ากันเด้อครับผม นี่ครับทางนี้พอดีอยู่ครับพี่น้องเขาทางนี้งามดี มีปลาลงบ่ล่ะพี่น้อง ที่น้ำ ไหลจอกจอก มีบ่เนาะไหนเบิ่งก่อน อืมที่บ่เห็นเนาะ มีแต่ลูกปลาครับผม เดี๋ยวผมนี้ปล่อยขึ้นคือเก่าครับผม ลูกปลาเต็มอยู่ครับเดี๋ยวปล่อยครับ โอ้น้ำเกือบล้นหนองครับผม เต็มเลยครับ พวน เกือบลวดคันแท้ บรรยากาศ อยู่ให้อยู่หน้ายามมื้อเช้าครับผม เขาเขียวดีครับ หมู่นี้มันตายพี่น้องนะ กินเอียดบ่ทันมาสามอยู่ครับผม กำลังมีน้ำครับ สิดอกมาสามเขาจักมืออยู่แล้วครับผม หญ้าเต็มอยู่ทั้งนี้ โอ้ เพิ่งหญ้าพี่น้อง ดอกขาวๆนี่มีแต่หญ้าเลยครับเนี่ย โอ้คุณพี่น้อง น้ำไหล สูบๆเลย ผมมีปลาหรอกครับผม ฝนไม่ฟ้าไม่บ่มีปลาเลย ไก่สิได้พ่อตัดแล้วครับผมเขานะ สิตัดอยู่แล้วครับพี่น้องเอ้ยหญ้าหลายแล้ว มาตัดยามมื้อเช้าแล้วครับโอ้ ทางนี้พอดีครับผมหว่านเขานะ บ่ทีบ่ห่างครับผมส่ำนี้พอดีเลยนี่ ทั้งพูนเนี่ยไปไกลจากนาแหน่จักหน่อยครับผม นี่ครับ อยู่ท้องไร่ท้องนาครับผม ชีวิตของชาวนาครับผม ยามมื้อเช้าก็มาเลาะไร่เลาะนาพู้นอยู่ไกลๆพู้น นาติดกันก็มาเลาะคือกันครับผม เบิ่งข้าวเบิ่งน้ำ หลังจากฝนตก น้ำในปีนี้ ถือว่าโอเคอยู่พี่น้อง สมบูรณ์ดีครับผม บ่บ่แล้งบ่ท่วมครับผมว่าพอดี ฝนปีนี้พอดีครับ ใส่ปุ๋ยจักสอบหนึ่งสองสอบก็พอพี่น้องส่ำนี้ก็ได้เกี่ยวอยู่ดอกครับผม พอได้ตอนพี่ตอนน้อง นี่ก็ข้าวเจ้าครับผมเนี่ย ข้าวหอมมะลิ ให้น้องครับเนี่ย บ่ใครมีหญ้าหรอกครับตัวนี้ ดีอยู่ครับดีอยู่ตัวนี้ แต่อยากห่างหน่อยจักหน่อยแถวๆนี้เดี๋ยวสิมาสามมาจักมืออยู่ครับผม โอเคเนาะพี่น้องเนาะมาคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ครับผม ขอบคุญขอบคุณสำหรับท่านที่กดติดตามครับผม เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้คลิปต่อไปพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม